สวัสดีครับในครั้งนี้เราจะลองไปทำโปรแกรม เครื่องผสมของเหลว 3 ชนิดอัตโนมัติ Liquid Batch Mixer ซึ่งตามแผนภาพนี้ก็จะเห็นว่าประกอบไปด้วย ตัวถังสำหรับผสมตรงนี้ แล้วก็ มีวาล์วปล่อยของเหลวชนิด A ชนิด B และก็ชนิด C อยู่ตรงนี้ 3 วาล์วนะครับด้านบน ตรงกลางนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่ติดตั้งใบพัดสำหรับกวน สารเคมีในถังนี้ให้เข้ากันนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ระดับของเหลว 3 ตัว ติดตั้งที่ระดับสูงสุดนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ H นะครับ แล้วก็ ตัวกลางนี้เป็นเซ็นเซอร์ I ต่ำสุดนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์ L เซ็นเซอร์ L นี่จะสูงจากพื้นนิดนึงนะครับ สูงจากระดับพื้นขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วน ส่วนผสมที่กวนเสร็จแล้วก็จะถูกปล่อยไปใช้งานทางวาล์ว Y ตัวนี้นะครับที่ด้านล่าง การทำงานในแต่ละรอบของเครื่องผสมนี้ก็จะเริ่มต้นจาก ขั้นตอนแรก วาล์ว A จะปล่อยสารเคมีชนิดแรกเข้ามาก่อนนะครับ จน ระดับของเหลว ชนิดแรกขึ้นมาถึง เซนเซอร์ L วาล์ว A ก็จะหยุด ปล่อยเคมีชนิดที่ 1 เข้ามา หลังจากนั้น วาล์ว B ก็จะเปิดให้ สารเคมีชนิดที่ 2 ไหลมาตามท่อตรงนี้ ระดับของเหลวก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึง เซนเซอร์ I วาล์ว B ก็จะปิด ปิดไม่ให้ของเหลวเข้ามา หลังจากนั้นวาล์ว C ก็จะปล่อยของเหลวชนิดที่ 3 เข้ามา ทำให้ระดับสารเคมีสูงขึ้นไปอีกจนถึงเซนเซอร์ H ตัวนี้ วาล์ว C ก็จะปิด ตอนนี้วาล์วทั้ง 3 ตัวปิดพร้อมกันหมดละ มอเตอร์กวนที่อยู่ตรงกลางนี้ก็จะเริ่ม กวนส่วนผสมให้เข้ากัน เป็นเวลานาน 25 วินาที แล้วก็หยุดอัตโนมัติไป หลังจากมอเตอร์หยุด ส่วนผสมกวนเข้าที่แล้ววาล์ว Y ตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ เปิดให้ สารเคมีในถังนี่ถูกปล่อยนำไปใช้งาน ระดับของเหลวในถังก็จะลดลงเรื่อยๆนะส่วนผสม ที่ปล่อยไปนะก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนต่ำกว่าเซนเซอร์ L นะครับเมื่อระดับของเหลวเริ่มต้นต่ำกว่าเซนเซอร์ L เป็นเวลานาน 15 วินาที นะครับเป็นเวลาครบแล้ว 15 วินาทีวาล์ว Y นี่ถึงจะปิดนะครับ อันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่า หลังจากระดับของเหลวต่ำกว่าเซนเซอร์ L ลงไปแล้ว ส่วนผสมในถังนั้น หมดแล้วจริงๆนะครับก็เลยต้องหน่วงเวลาไว้นิดนึงหลังจาก รู้ว่าระดับต่ำกว่าเซนเซอร์ L ตัวนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเซนเซอร์ Y นี่ก็เมื่อปล่อยของเหลวไปหมดแล้วก็จะปิดครับ ปิดปุ๊บก็จะเริ่มต้นทำงานรอบใหม่คือ ตัววาล์ว A ตัวนี้จะเริ่มปล่อยเคมีชนิดหนึ่งเข้ามาอีกเพื่อเริ่มต้นการผสมใน รอบต่อไปนะเพื่อเริ่มต้นรอบต่อไป เราไปเริ่มต้นสร้างโค้ดกันนะครับ ตอนแรกก็ new project ขึ้นมาก่อนนะครับ เริ่มใหม่แล้วนะ เข้าโฟลเดอร์ก่อน make new folder นะครับ โอเค ก็เลือกรูปแบบภาษานะครับ Ladder เมื่อเข้ามาในตัวของโปรเจกต์เราแล้วก็จะเริ่มต้นการกำหนด ตัวแปรนะส่วนของตัวแปร ก็ขอไล่ไปตั้งแต่วาล์วก่อนก็แล้วนะครับ C วาล์ว A B C เรียบร้อยนะครับมี เรามีวาล์ว Y อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็เป็นทาง เซนเซอร์บ้างนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะเหลือมอเตอร์อีกตัว เดี๋ยวเริ่มสร้างโค้ดในส่วนของ การปล่อยสารเคมีเข้ามานะครับ จัดหน้าจอนิดนึง ก็จะทำตามลำดับที่ พูดไปเมื่อกี้นะครับ เริ่มต้นก็จะเป็น สารเคมีชนิดแรกก่อนที่วาล์ว A จะจ่ายเข้ามานะครับ วางตัววาล์วก่อนนะครับวาล์ว A แล้วก็ เงื่อนไขของวาล์ว A จะเปิดให้เคมี ชิ้นแรกเข้ามาเมื่อระดับ สารเคมีในถังต่ำกว่าเซนเซอร์ L นะเซนเซอร์ L ก็จะต้องเป็น normally closed ตัวนี้ copy ตรงนี้มา ทำของวาล์ว B บ้างนะครับวาล์ว B จะคล้ายๆกันนะครับ วาล์ว B ตรงนี้ก็คือถ้าระดับของเหลวต่ำกว่าเซนเซอร์ I นะตัวเซนเซอร์ตัวกลางระดับกลางและ สูงกว่า ระดับเซนเซอร์ L นะเซนเซอร์ L สูงกว่าเป็น normally open เซนเซอร์ L โอเคตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอีกตัวสุดท้ายคือ วาล์ว C นะครับ ต้อง ต่ำกว่าเซนเซอร์ ตัวสูงสุดคือ H sensor ตัวนี้นะตัว H sensor แล้วก็ต้องสูงกว่า เซนเซอร์ I นะตัวนี้ แต่ต้องเป็น normally open นะครับ เราเซฟไปก่อน เราทดสอบส่วนแรกนี้ดูก่อนนะครับว่าจะมี error หรือเปล่า compile ดูก่อน จะลอง simulation ดู น่าจะผ่านแล้วนะดูมอนิเตอร์ดูครับ ตอนนี้กำลัง เติมสารเคมีจากวา A อยู่นะครับ เมื่อสารเคมีถึงระดับ เซนเซอร์ L นะ true นะครับ ก็จะหยุดปล่อยเคมีชนิดแรกเข้ามาแล้วก็เติมชนิด2สำเร็จนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนผมจะลืมตัวนี้ถูกต้องแล้วนี่นะ จากนั้นก็สารเคมีถึงระดับเซนเซอร์ I นะครับก็จะหยุดวาล์ว B แล้วเริ่มต้นปล่อยวาล์ว C ตรงนี้ ใช้ได้นะครับเมื่อเคมีถึง เซนเซอร์ H ตัวสูงสุด ทั้ง3วาล์วก็จะเห็นว่าตอนนี้หยุดทำงานหมดแล้วนะครับ นี่ก็ทำสำเร็จละเราจะทำต่อไปในส่วนของการกวน สารเคมีให้เข้ากัน เราวางมอเตอร์ไปนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนของ เซนเซอร์ H ใช่ไหมครับที่จะไปทำให้มอเตอร์เริ่ม ทำงานเริ่มการทำงาน H sensor การควบคุมคงไม่ควบคุมตรงๆอย่างนี้เพราะว่าเราต้อง กวนไปเป็นเวลานาน 25 วินาทีต้องใช้ pulse timer นะครับ ขยับดู กำหนดค่าเวลาในการหน่วง 3 วินาทีก็แล้วกันนะครับ 3S ลองทดสอบดูครับว่า มอเตอร์กวนเราจะ ทำงานหรือเปล่า สั่ง run เติมสารเคมี A นะครับ วาล์ว B แล้วก็วาล์ว C มอเตอร์เราทำงานละ3 วินาทีนะครับเดี๋ยวลองดู หยุดทำงานใช้ได้แล้วนะแล้วก็ stop ไปนะครับ เดี๋ยวเราทำในส่วนต่อไปก็คือ เมื่อมอเตอร์กวนจน เข้ากันแล้วนะสารเคมีเข้าแล้วก็จะปล่อยออกทางวาล์ว Y นะครับ วาล์ว Y นะครับ วางก่อน ตัววาล์ว Y นี่ก็จะเริ่มต้นการปล่อยเมื่อปล่อยของเหลวออกจากถังนะครับออกไปใช้งาน เมื่อ มอเตอร์ตัวนี้หยุดหมุนนะครับ เราก็คงต้องใช้ตัวตรวจสอบ การเปลี่ยนสถานะจาก logic ที่เป็นจริงไปเป็นเท็จตรงนี้นะครับ ตรงมอเตอร์ คือมี 2 ตัวครับคล้ายๆกัน แต่ตรงข้ามกันนะครับ ตัวนึงคือ การ trig ด้วย rising edge แล้วก็ falling edge นะครับ ขอบขาตัวนี้ขอบขาลงนะครับตัวนี้ขอบขาขึ้นนะครับ rising edge แล้วก็ตัวนี้เป็น falling edge นะครับ นั่นคือ ถ้าเราต่อเราวางก่อนนะครับ นี้เราใช้ falling edge นะครับ ถ้าต่อตัว clock มาจากตัว Q ของ มันจะใกล้กันไป ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเราต่อตัว clock นะจาก Q ตัวนี้ เมื่อ Q เปลี่ยนสถานะจาก จริงเป็นเท็จนะครับ คือ 1 กลายเป็น 0 ตัว F trig ตัวนี้ก็จะ ปล่อยสัญญาณ trig มาที่ output ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ตามที่อธิบายไว้ตรงนี้นะครับ จะสร้าง single pulse คือสร้าง pulse ออกมาที่ Q ตรงนี้ pulse ก็มีความกว้างค่าหนึ่งแล้วก็หยุดไปนะครับ นั้นเราคงต้องทำ self clipping ตัว Y ตรงนี้ด้วยนะครับ Y valve ตรงนี้ Self clipping ก็ต้องใช้ contact ของ valve ตัวเองนะของ valve Y วางตรงนี้นะครับ ปกติเราทำ self clipping ก็คือต่อเข้าตัว วาล์วอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าวาล์ว Y ทำงาน contact ของตัวมันเอง อันนี้เป็น contact ของตัวคอยตัวนี้นะครับ ก็จะจ่ายกระแสมาเลี้ยงตัวนี้เพื่อให้คง on ต่อไปได้นะครับทำงานต่อไปได้ แต่ใน เครื่องนี้เครื่องผสมของเหลวนี้มีเงื่อนไขว่า วาล์ว Y นี้จะปล่อย ไปเรื่อยๆ จนกว่าระดับของเหลวต่ำกว่า เซนเซอร์ L นะเซนเซอร์ L งั้นเราต้องวางเซนเซอร์ L ไปอีกตัวหนึ่ง ต่ำกว่าใช่ไหมครับงั้นถ้าสูงกว่าก็ต้องคงสถานะงั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ L sensor โอเค จากนั้นยังมีเงื่อนไขอีกว่าเมื่อระดับของเหลวที่ปล่อยไปต่ำกว่า เซนเซอร์ L แล้วนาน 15 วินาทีนะแต่ผมจะสมมุติให้เป็น สัก 5 วินาทีก็แล้วกันนะครับ ก็ให้หยุดการปล่อยวาล์ว Y ตรงนี้ นั้นก็ต้องใช้ timer อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ น่าจะเป็น off delay timer นะครับ off delay timer ตัวนี้นะครับ ก็หน่วงเวลาปิดนะตามชื่อครับหน่วงเวลาที่จะปิดก็คือปิดoutput ตรงนี้ครับ T off นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งคล้ายกันก็คือ T on ที่เราเคยใช้มาแล้ว แต่นี่เป็น T off นะครับ ถ้าเราอ่านดูตาม context help ตรงนี้ ก็คือ T off ตัวนี้สามารถใช้ off delay นะ timer ชื่อเต็มใช้ในการ หน่วงเวลานะ delay ตรงนี้นะครับ output ยังไม่ให้เป็น logic 0นะจนกว่า input เนี่ยจะเป็น logic 0นานแล้วเกินกว่าค่าเราตั้งไว้ตรงนี้ตรง PT นี้นะครับ งั้นถ้า input เริ่มเป็น logic 0 T off นี่ก็ยังคงจ่าย logic 1 มาอยู่นะครับ ก็คือจ่ายไฟเลี้ยงตรงนี้มาอยู่ จนกว่าจะเป็น logic 0ตรงขา in ตรงนี้ครบ ตามเวลาที่เราตั้งไว้ตรงขา PT นะงั้นก็จะ copy ตรงนี้มานะครับ output ที่จะตกเป็น logic 0นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว T off ตัวนี้นะทำงานแบบนี้นะครับ เรียกมา เป็นเวลาเป็น นี่แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เราตั้งผมตั้งเป็น 5 วินาทีก็แล้วกัน เดี๋ยวเราลองไปเช็คตรวจสอบการทำงานด้วยการ simulation ดูนะครับ โอเค มา simulation ได้แล้ว ก็ เริ่มต้น ปล่อยสารเคมีจากวาล์ว A วาล์ว B แล้วก็วาล์ว C มอเตอร์เริ่มกวนนะครับ 3 วินาทีแล้วหยุด หยุดปั๊บวาล์ว Y ปล่อยนะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เจ้า T off นี่ก็จ่าย logic 1มาตรงนี้เรื่อยๆ จนกว่าของเหลวต่ำกว่าเซนเซอร์ L นะตัวนี้นะครับ เซนเซอร์ L งั้นเราก็ต้องปล่อยเคมีออกใช่ไหมครับ ตอนนี้จะเริ่มลดจากเซนเซอร์ H ก่อนนะครับ เป็น false เราจะเห็นว่าตอนนี้ วาล์ว C เริ่มปล่อยมาซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาแก้บั๊กตรงนี้ นะ อย่าเพิ่งดูตัวนั้นนะครับลดลงไปถึงเซนเซอร์ I นะครับ แล้วก็ลดลงไปจนถึงเซนเซอร์ L เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เป็น logic 0แล้วนะครับแต่ตรงนี้เป็น 1 อยู่จนกว่าจะผ่านไป5 วิ 5 วินาทีนะครับ วาล์ว Y แล้วก็หยุดละตอนนี้มั่นใจได้ว่าของเหลวออกไปหมดถังแล้วนะครับวาล์ว Y หยุด แล้วจะเห็นว่าในขั้นตอนการลดระดับจากเซนเซอร์ S I และ L เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกนี้วาล์ว ABC ซึ่งจริงต้องไม่ปล่อยเคมีเข้ามานะแต่มันปล่อยเข้ามา นั้นเราก็จะแก้ไขโดยจะเอา contact ของวาล์ว Y ซึ่งกำลังปล่อยเคมีออกไปเนี่ยขวางทางไหลของกระแสตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้วาล์ว3ตัวนี้ข้างบน ปล่อยเคมีเข้ามาตอนที่วาล์ว Y กำลังจะปล่อยอยู่นะครับ ไปเพิ่ม contact ของวาล์ว Y เลยลบตรงนี้ก่อน เพิ่มวาล์ว Y นะครับเพิ่ม contact ของวาล์ว Y นะ เป็น normally ก็เป็น normally close วางไปเลยนะ3ตัว เดี๋ยวลองดูนะว่า จะป้องกันได้หรือไม่ เริ่มต้นเลย ปล่อยเคมีชนิดหนึ่งเข้ามานะหยุดปล่อยแล้วก็เคมีที่3เข้ามาแล้วตอนนี้นะ เริ่มกวน ปล่อยเคมีนะที่ผสมเสร็จแล้วออก วายนะครับ เร็วเริ่มลดระดับ ลองดูซิว่าจะมีบั๊กอยู่เปล่า ไม่ได้แล้วนะครับเพราะวาล์ว Y contact ตรงนี้ของมันมาขวางอยู่นะตรงนี้ ลดลงเรื่อยๆนะครับจนถึงต่ำกว่าเซนเซอร์ L เมื่อต่ำกว่าเป็นเวลา 5 วินาที off delay timer ก็หยุดจ่ายแล้วตรงนี้มันวาล์ว Y แล้วก็ปิดใช่ไหมครับปิดก็เริ่มต้นปล่อยเคมีเข้ามา ทำการผสมรอบใหม่ ก็น่าจะครบแล้วของเราที่ทำทั้งหมดนี้ก็ work แล้วนะครับ แล้วพบใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ